สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะหน่วยการเรียนรู้เรื่อง ดีดสีตีเป่านะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเครื่องดนตรีประเภท ตีนะคะ หลังจากที่สองวันก่อนเราเรียนเครื่องดีดกับเครื่องสีแล้วลำดับถัดไปก็จะต้องเป็น เครื่องตีนะคะ
คุณครูเหมียวค่ะปวดฉี่
สำหรับเครื่องดนตรีประเภทตีเราต้องบอกก่อนว่าเครื่องดนตรีประเภทตีคือหมายถึงการที่เราเอา เอาของสองสิ่งนะคะกระทบกันเกิดเสียงนะคะเราเรียกว่าการตีนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่เก่าแก่ที่สุดในบรรดาเครื่องดนตรีประเภทต่างๆที่มนุษย์เรารู้จักนะคะเพราะว่าตั้งแต่ สมัยมนุษย์ยุคหินเด็กๆสมัยที่มนุษย์ยังอยู่ในถ้ำเป็นแบบ แบบใส่ยังใส่ยังใส่ชุดลุงลังอยู่เลยนะคะลูกสมัยก่อนเขาเริ่มมีการคิดเครื่องดนตรีกันมาแล้วซึ่งเครื่องดนตรีที่กำเนิดอันแรกของโลกก็คือเป็นเครื่องตีนะคะก็คือของสองสิ่งกระทบกันเป็นเสียงก้องแก๊งก้องแก๊งนะคะอ่ะคราวนี้ นอกจากที่มันอ่านอกจากที่ประดิษฐ์ได้เก่าแก่ที่สุดแล้วนะคะยังมีอ่ามันนะคะสามารถทำได้ง่ายๆนะคะหาได้หลากหลายวัสดุค่อนข้างหลากหลายซึ่งสำหรับเครื่องดนตรีของไทยเรานะคะของไทยเราจะแบ่งเครื่องตีออกเป็นสามอย่าง นะคะเครื่องตีที่ทำจากไม้นะคะเอาไม้มาทำเป็นเครื่องดนตรีแล้วก็กระทบกัน เครื่องดนตรีที่ทำจากโลหะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะทำมาจากหนังสัตว์ นะคะอ่ะเรามารู้จักเครื่องดนตรีของไทยกันบ้างดีกว่าว่าเครื่องตีของเรา มีอันไหนที่เด็กๆรู้จักบ้างหรือเปล่า สำหรับอันแรกนะคะเครื่องตีที่ทำจากไม้นะคะอันที่ คุ้นๆกันมากที่สุดนะคะอันนี้เรียกว่ากรับเสภา กรับ
สิบ
เสภานะคะกรับเสภานะคะทำจากไม้เนื้อแข็งมากๆเลยเห็นเด็กๆเห็นไม้ไม้เป็นไม้แข็งมากลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะคะมีสันมน เวลาตีก็คือเราจะเอาไม้เนี่ยสองอันมาอยู่ในมือกันแล้วก็จะกลับ กลับกลับให้มันกระแทกกันนะคะเวลาใช้นะคะเราก็คือจะถือ ด้วยมือคู่นะคะ ลักษณะคือใช้มือทีละคู่ในการขับเสภาในการใช้กรับสองคู่นะคะผู้ขับเสภาจะขยับไอตัวกรับเนี่ยให้เป็นทำนองนะคะ โดยใช้อาจจะใช้ไม้ต่างๆเช่นไม้กรอไม้หนึ่งไม้รบหรือไม้สี่นะคะลักษณะเป็นเหมือนเครื่องให้จังหวะดนตรีนะคะ ต่อมา เครื่องดนตรีอีกอันหนึ่งที่ทำจากไม้ที่เด็กๆอาจจะคุ้นเคยกันมากที่สุด
ไม่เป็นไรค่ะสวัสดี
ให้หนูกินก่อนให้หนู
นะคะ สำหรับเครื่องดนตรีประเภทตีก็คือ
สวัสดีครับ
ระนาดนะคะระนาด ระนาดเนี่ย
ไม่มันเป็นแบบเส้นเหล็ก
เป็นเครื่องดนตรีที่วิวัฒนาการมาจากกรับหลายๆอันวางเรียงต่อกันนะคะแล้วก็วางไว้บน
ที่เด็ก อ่านยาก
บนรางเพื่อที่ไม้มันจะได้ห้อยได้นะคะเครื่องดนตรีอ่าระ
ครูเหมียว
ระนาดนะคะอ่ามีหลายเสียงมากไอมีหลายประเภทมากนะคะได้แก่มีระนาดเอกนะคะระนาดเอกนี่เป็นระนาดหลักนะคะของวงเสภาซึ่งจะมีลักษณะนุ่มนะคะส่วนอีกอันหนึ่งที่ให้เสียงทุ้มหน่อยนะคะจะเรียกว่าระนาดทุ้มนะคะคุณครูเหมียวเคยมีโอกาสได้ฟังเพื่อนๆของคุณครูเหมียวเนี่ยเล่นดนตรีประเภทนี้ให้ฟังอยู่นะคะเพราะมากนะคะ
ครูเหมียว
อ่ะโอเคค่ะ
ครูเหมียวค่ะ
ต่อต่อมาค่ะ ต่อมานะคะอันนี้นะคะเป็นเครื่องดนตรีที่ทำจากโลหะนะคะหรือทำจากเหล็กนั่นเอง อันนี้นะคะเรียกว่าค้องเป็นเครื่องดนตรีที่เก่าแก่ที่สุดในภูมิภาคของเราค้องนะคะทำจากโลหะแผ่นรูป
เหมียวค่ะพี่ ค่ะ
วงกลมนะคะ ตรงกลางสังเกตว่ามันจะเป็นปุ่มนูนนะคะ
ครูเหมียวค่ะหนู หนูไปวัดแล้วก็เจออันนี้ด้วยค่ะ
ใช้ ใช้เพื่อสำหรับในการตีนะคะโดยส่วนที่งองุ้มลงมาเนี่ยเราจะเรียกตรงนั้นว่าฉัตร ส่วนที่เป็นพื้นเนี่ยพื้นด้านหลังตุ่มเนี่ยเราจะเรียกว่าหลังฉัตรนะคะ ฉัตรก็คือเหมือนคล้ายๆกับร่มนะคะมีลักษณะเจาะรูหรือหนังเพื่อแขวนคล้องถ้าถ้าตี ถ้าแขวนตี ทางตั้งจะต้องเจาะรูนะคะถ้าแขวนตีทางนอนก็จะต้องเจาะสี่รูนะคะ อ่ะ
คุณครูเหมียวค่ะหนูก็เคยเจอเหมือนกันค่ะเจอที่วัด
ต่อมาค่ะ ใช่ค่ะส่วนใหญ่นะคะค้องจะใช้ค้องจะใช้ที่วัดนะคะที่เราจะเห็นแล้วก็มีที่ใช้ในเครื่องดนตรีเวลาเล่นงานต่างๆด้วยอันต่อมาอันนี้ทำจากหนังสัตว์นะคะ
ครูเหมียว
หนังสัตว์นะ อันนี้คือกลอง กลองเนี่ยอันนี้เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีที่ใช้บอกสัญญาณใช้บอกจังหวะเอาไว้กำกับเวลาดนตรีเครื่องอื่นเวลาเล่นเนี่ยเราก็ต้องตีกลองให้จังหวะเพื่อที่เครื่องดนตรีเครื่องอื่นก็จะได้ อ่าเล่นทำนองเดียวกันได้นะคะโดยลักษณะก็คือจะขึงด้วยหนังอาจจะมีทั้งแบบที่เป็นหน้าเดียวก็คือมีแบบตีตีหน้าเดียวกับอันที่เป็นตีสองหน้านะคะอันนี้จะเป็นตีสองหน้าใช้มือตีแบบนี้ นะคะอันนี้เป็นกลองแบบหน้าเดียวนะคะกลองนะคะมีหลายอย่างมากเช่นกลองประเภทโทน รัมมนา กลองยาวที่เป็นกลองสองหน้านะคะ ส่วนที่เป็นสองส่วนที่เป็นสองหน้าเนี่ยเราจะมีกลองทัดตะโพนเปิ่งมางนะคะกลองแขก กลองมาลายูกลองชนะบันเดาะ บันดอกนะคะ อันนี้เป็นเครื่องดนตรีอินเดีย นะคะ ซึ่งเวลาเราจะเอาหนังมาห่อห่อตัวหน้ามันเนี่ย เราจะใช้หมุดปักไว้นะคะ เพื่อที่หนังของเราจะได้ไม่ไม่หลุดออกจากตัวกลองนะคะ หรืออาจจะใช้เป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใช้เป็นลวดหรือหวายหรือเส้นหนังมาขึงตัวหนังให้มันตึงไว้นะคะ เวลาเล่นก็คือเราจะใช้มือตีปะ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  นะคะอ่ะแต่ถ้าบันดอกนะคะ บันดอกเขาจะเป็นเหมือนกับมีเชือกมีเชือกนะคะ ไว้ตีป้องแป้งป้องแป้งนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับกลองป่องแต่งที่เด็กๆเคยเล่นนะคะสำหรับบันดอก อ่ะ ต่อไป เมื่อเมื่อกี้นี้เรารู้จักเครื่องดนตรีไทยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นเครื่องดนตรีสากลประเภทตีกันบ้างนะคะ อ่ะอันแรกที่เด็กๆอาจจะรู้จักกันเลย อันนี้นะคะ เรียกว่า กลองชุด กลองชุดก็คือเป็นชุดหนึ่ง
หนูรู้จักค่ะ
ใช่ อันนี้นะคะ เด็กๆน่าจะคุ้นเคยกัน กลองชุดเป็นกลองใหญ่นะคะ
ของเด็กก็มีนะคะคุณคร
จะมีจะเป็นชุดใหญ่เลยจะมีกลองใหญ่ก็คืออันนี้
ู
อันนี้คือกลองใหญ่นะคะ กลองสแนร์ฉาบนี่ อันนี้คือฉาบนะคะ
มี
กลองทอม
เอากองเล็กมาให้ดูหน่อยค่ะ
กลองทอมนะคะ แล้วก็จะมีตรงเท้าเขาจะเรียกว่ากระเดื่องเท้านะคะ เอาไว้เหมือนเคาะตัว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 กลองใหญ่เป็นตึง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 นะคะ กลองชุดเล่นยากมากเลยนะคะ เพื่อนคุณครูเหมียวเคยเล่นให้ดูรอบนึงนะคะ ยากมากๆเลย แต่ว่าโตขึ้นไปนะคะ อาจจะลองไปฝึกดูได้นะคะ เล่นแล้วเท่มากๆสำหรับกลองชุดนะคะ ต่อมา อันนี้นะคะเป็นกลองที่คุ้นเคยมากในโรงเรียนของเรา เราเรียกว่ากลองใหญ่นะคะ กลองใหญ่จะมีตีจะเป็นเครื่องตีมีสองหน้าขึงด้วยหนังกลองนะคะ จะเป็นเครื่องที่เน้นจังหวะย้ำให้เสียงหนักแน่น โดยจะเพิ่มความตื่นเต้นเร้าใจเป็นจุดสนใจกับของบทเพลงได้นะคะ กลองนี้เด็กๆอาจจะเคยเห็นในโรงเรียนนะคะ เวลาเวลาเดินงานหลวงพ่อนะคะ เห็นพวกนักโยธวาทิตนะคะ ตีตึงตึงตึง ตึงตึงตึงนะคะ กลองนี้คือกลองที่ ที่เคย จะเคยเห็นในงานแห่หลวงพ่อนะคะ ถ้าเด็กๆเคยเห็นเคยมาร่วมชมงานแห่หลวงพ่อก็อาจจะเคยเห็นโรงเรียนเวลามาแห่ขบวนนะคะ ใช้กลองประเภทนี้ในการตี นะคะ ต่อไป อันนี้เป็นเครื่องดนตรีที่อาจจะไม่คุ้นเคยกันมากนักนะคะเขาเรียกว่าเบลไลล่านะคะ เบลไลล่านะคะ ใช้ถือเล่นในวงโยธวาทิตหรือแตรวง ก็คืออ่าวงที่เอาไว้เล่นงานโรงเรียนนั่นแหละค่ะนะคะ ลักษณะนะคะจะมีความโค้งมนรูปร่างเลียนแบบของพินไลของกรีกโบราณนะคะ เสียงจะใสเสียงจะใสดังกิ้งกิ้งกิ้งเลย
คุณครูค่ะของเด็กก็มีนะคะแต่จะเป็นแบบอันเล็กๆแล้วก็จะเป็นแต่ละสีสีค่ะ
นะคะ จะมีเสียงกิ้งกิ้งกิ้งนะคะ เพราะมากๆเลย ต่อไป อันนี้นะคะ อันนี้เด็กๆคุ้นเคยแน่ๆ เพราะ
รู้จักค่ะ
ใช่ เพราะว่าที่ชัดที่ห้องของเราก็มีนะคะ อันนี้เรียกว่าแทมบูรินนะคะ แทมบูริน
ของเบบีก็มีค่ะ
เป็นเครื่องตีประกอบจังหวะนะคะ ประกอบด้วยขอบกลมๆนะคะ
ไม่มีเขาจะ
เหมือนขอบกลางขนาดเล็กอาจจะทำด้วยไม้นะคะ อย่างเช่นของ
คุณครูมีคนว่า
ของห้องเราของห้องเราจะทำมาจากไม้นะคะ
คุณครูจะเอาไว้เขา
แล้วก็จะมีทำจากพลาสติก อันนี้ในตัวอย่างน่าจะทำมาจากโลหะนะคะ
นะ
ประกอบด้วยสองแผ่น อันนี้นะคือเหล็กสองอันประกบกันนะคะทำเป็นลูกกระพวน เวลาเราสั่นก็จะดังเสียงกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งนะคะ
ใช่ ค่ะ
ให้ความสนุกสนาน
จะแรงเกิน
นะคะ ออนิวคะ ลบหน้าจอด้วยค่ะลูก ต่อไปนะคะอาจถึงเวลาเด็กๆนะคะทำงานแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนทำงานออนิวคะหนูช่วยลบหน้าจอหน่อยค่ะลูก หนูขีดหน้าจอจนเป็นรอยแล้วนะคะลูก ออนิว ลบด้วยนะคะลูก สีแดงเนี่ย อ่ะโอเคค่ะ เด็กๆเขียนคำสั่งเลยนะคะ วาดรูปเครื่องดนตรี ออนิวคะให้ลบค่ะ ลบนะคะ ไม่ใช่เพิ่มนะลูก
เขียนตามคุณครูก่อนค่ะ
อานิวลบเดี๋ยวนี้
วาดรูปเครื่องดนตรีที่ชอบพร้อมเขียน
ลบหลาลบไป
ชื่อเครื่องดนตรี
ลบไม่ได้
วาดมาต้องเขียนชื่อด้วยนะคะ วาดมาต้องเขียนชื่อด้วยนะออนิวคะลบด้วยค่ะ
อ่ะเขียนตาม อันนี้เขียน
ถ้าหนูยังไม่ลบคุณครูเหมียวต้องเอาหนูออกจากจาก
อ่ะเขียน ไม่ต้องตัวใหญ่นะคะเดี๋ยวมัน
จากซูมนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเล็กๆไม่ต้องตัวใหญ่ค่ะเดี๋ยวมันไม่พอลูก
ออนิวคะ โอเคค่ะ ของคุณครูเหมียวจะวาดอะไรเดี๋ยวเรามารอัลุ้นกันนะคะว่าเราวาดอะไรกันคุณครูเหมียววาดกลมๆก่อน
หนูเขียนแล้วคร บ
อ่ะคุณเขียนก่อนเลย
แล้วก็มีตุ่มตรงกลางเออเริ่มเริ่มคุ้นไหมเริ่มคุ้นไหม เริ่มคุ้นไหมคะ
เริ่มคุ้นแล้วครับ
คืออะไรคะ
ตุนคิดว่าเป็นเป็นอะไรคะที่คุณครูเหมียววาดอยู่
กองครับ
เกือบถูกค่ะตูนไม่ใช่กองค่ะลูกอีกอย่างหนึ่ง ออกเสียงคล้ายๆกัน เป็นเครื่องดนตรีไทยมีใครั
ชิงคร บ
ไม่ใช่ฉีกค่ะลูก เราเรียกว่าค้องค่ะลูกค้องนะคะค้องที่เคยเห็นในวัดนะคะอ่ะคุณครูเหมียววาดค้องเสร็จแล้วคุณครูเหมียวก็จะวาดไม้นะคะ
อ๋อ กอง
อ่ะ
วาดไม้ จากนั้นก็
นั้น
ระบายสีนะคะด้วยความที่ว่าคุณครูเหมียวนะคะไม่มีสีเทาคุณครูเหมียวจะใช้เป็นสีน้ำเงินละกันนะคะค้องเป็นค้องเหล็ก
คน
หลังจากนั้นก็คือ
เอ๊ะ ทำไมมีแค่น้อง ตูนกับยาคน
หลังจากนั้นก็คือเป็น อ่ะคุณครูเหมียวก็จะใช้ไม้ตีฆ้องนะคะเป็นไม้เป็นไม้เนาะอันนี้คือเรียกว่าไม้นวมนะคะ
คุณเรียน
อ่าไปแอน
ไม้นวม จากนั้นก็ระบายสีไม้ตัวไม้เด็กๆไม่จำเป็นต้องวาดฆ้องตามครูเหมียวก็ได้นะคะลองวาดอย่างอื่นที่เด็กๆชอบดูที่เป็นเครื่องตีนะคะอย่างเช่นเมื่อกี้นี้ตุนเสนอมานะคะคุณครูเหมียวชอบมากเลยคือฉิ่งนะคะฉิ่งเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะคะ หรืออย่างอื่นที่เด็กๆรู้จักนะคะสามารถนำมาวาดได้มีเมื่อกี้มีกลองด้วยแล้วก็มีกรับเสภาใช่ไหมคะ มีเครื่องดนตรีประเภทอ่ะของสากลจะเป็นกลองชุด นะคะมีใบมีเบลไลล่าใช่ไหมคะ มีอย่างอื่นอีกตั้งเยอะแยะเลยหรือบางคนนะคะเครื่องดนตรีค่อนข้างหลากหลายนะคะบางอันคุณครูเหมียวยังไม่ได้นำมาสอนแต่ถ้าเด็กๆรู้จักสามารถเอามา ใช้ได้นะคะอ่ะอย่างเช่นอันอื่นที่นอกจากระนาดนะคะระนาดแล้วเอ่อกลองชุดของสากลแล้วก็ยังมีอันอื่นๆอย่างเช่นอังกะลุงนะคะอังกะลุง อันนี้เป็นเครื่องดนตรีหายากพอสมควรนะคะปัจจุบันอาจจะหาเจอน้อยมากๆแล้วนะสำหรับอังกะลุง เมื่อกี้มีคนตุนเสนอฉิ่งมาคุณครูเสนอเพิ่มก็คือฉาบนะคะจะได้คู่กันฉาบก็ได้นะคะ ถ้าคุณครูถ้าคนไหนอยากที่จะวาดเครื่องดนตรีแปลกใหม่เดี๋ยวรอให้จบคาบแล้วลองไปหาภาพดูนะคะแล้ววาดมาให้คุณครูเหมียวดูว่าเด็กๆรู้จักนอกเหนือจากที่คุณครูเหมียวสอนหรือเปล่านะคะ เสร็จแล้วนะคะเขียนชื่อเครื่องดนตรีด้วยเพื่อที่คุณครูเหมียวจะได้รู้ว่าเครื่องดนตรีที่เด็กๆเอามา ให้คุณครูเหมียวดูเนี่ยคือเครื่องดนตรีประเภทไหนนะคะเพราะว่าเครื่องดนตรีบางประเภทหน้าตาคล้ายๆกัน หลังจากเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อจริงด้วยนะคะเขียนชื่อจริงเด็กหญิงเด็กชายตามด้วยชื่อจริงชื่อจริงนามสกุลนะคะ แล้วก็เลขที่นะคะมุมขวาบนอ่าเสร็จไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ บางคนคุณครูเหมียวเห็นว่ายังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะคะเดี๋ยวคุณครูเหมียวอัดคลิปให้ดูแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปวาดตามนะคะ ลองวาดเครื่องดนตรีแปลกใหม่ มาให้คุณครูเหมียวดูได้นะคะแต่ถ้าคนไหนไม่รู้จักแล้วจะวาดฆ้องก็ได้ไม่ว่ากันค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวคุณครูเหมียวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะคุณครูเหมียวจะให้เวลาเด็กๆทำงานและ นะคะอย่าลืมหลังจากที่ทำงานทุกอย่างเสร็จแล้วตรวจสอบให้เรียบร้อยถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มนะคะส่วนงานจริงเก็บไว้ก่อนนะคะต้องเอามาส่งคุณครูเหมียวอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะคุณครูเหมียวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย